ามสองหนึ่งเริ่มครับผม
อืม ละลายจริง ผม น้องตามให้ผมด้วย
อ่ะสองชิ้นแล้วครับผมจัดไป ชิ้นที่สามหมดอย่างรวดเร็ว สี่ชิ้นผ่านไปแค่สามสิบวิ ชิ้นที่ห้าครับผม หกชิ้นหมดไปแล้ว ชิ้นที่เจ็ด แต่ตามเข้าไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผม เก้าชิ้นหนึ่งนาทีแล้วหมดไปเก้าชิ้นชิ้นที่สิบครับผม ชิ้นที่เอ็ด สิบสอง
ลองแบบนี้ด้วย
โอ้โห
อืม